สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับนะคะลูกค้าที่นะคะต้องการใช้รถปีใหม่นี้นะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมารีวิวนะคะเป็นรถนะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ บอกได้เลยว่าราคาสุดพิเศษแน่นอน แล้วก็ผ่อนสบายกระเป๋าลูกค้าแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ ท่านใดที่มองหารถราคาไม่เกิน 300,000 บาทอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนน้อยสบายกระเป๋านะคะ แนะนำเลยนะคะเป็น4คันนี้นะคะ เราคัดมาให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถแบบนี้ นะคะ งบน้อยสบายกระเป๋านะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทนะคะสำหรับนะคะ รถ ขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการนะคะ ลูกค้าที่ติดต่อสอบถาม หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อ หรือว่าไลน์ที่เบอร์ 0641462466 ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะคันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Toyota Vios นะคะคันนี้ รถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะนะคะรีวิวรายละเอียดภายในให้ดูนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ราคารถ คันนี้ แล้วก็ในส่วนของระยะการใช้งานนะคะ ว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 280,000 บาท ได้เป็น Toyota Vios ปี 2012 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000 นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ ถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซีนะคะ คันนี้รถใช้งานมือเดียวนะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยู่ก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ ออปชั่นภายในค่อนข้างน่าสนใจกันเลยนะคะ ได้เป็นชุดแต่ง TRD นะคะ ชุดแต่ง TRD เลยนะคะสำหรับภายในแล้วก็ภายนอกสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ เป็น 1.5 ไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ติดจอมาให้แล้วนะคะสำหรับภายในนะคะ ภายในจะได้เป็นตัว TRD นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะดำแดง TRD เลยนะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดค่อนข้างดูสะอาดนะคะ ภายในนะคะรายละเอียดค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้กุญแจก็เป็นกุญแจ รีโมทนะคะ ท่านใดที่มองหารถนะคะใช้งานคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ 5,000 กว่าบาทนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะมาพร้อมด้วยแม็กนะคะ TRD นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรีวิวนะคะในส่วนของด้านหลังรถกันบ้างค่ะคันนี้ก็สามารถเติมน้ำมันนะคะในส่วนของ 9195 ได้ปกติเลยนะคะสำหรับเป็น Toyota Vios คันนี้ค่ะมีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดนะคะแล้วก็ออปชั่นด้านหลัง นะคะถือว่าชุดแต่งค่อนข้างครบนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่เลยนะคะมารีวิวกันก่อน นะคะคันนี้ยังไม่ได้ทันจัดแต่งสปา ให้ลูกค้า มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะคะ มีถาดรอง ด้านหลังให้เรียบร้อยค่ะอ่ะ ยางอะไหล่นะคะเครื่องมือแม่แรงพร้อมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นยางสำรองของ เดนลอปนะคะ ถือว่าเป็นรถสภาพเดิมๆอีกหนึ่งคันนะคะรับประกันไม่มีชนแน่นอนนะคะในส่วนของคันนี้ค่ะ Toyota Vios มาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์ นะคะ ชุดแต่งใส่ติดสเกิร์ตรอบคันมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะรองรับในส่วนของนะคะ 9195 ได้นะคะ E20 ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รับประกันได้เลยค่ะลูกค้าได้รถสวยสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันเลยค่ะว่าออปชั่นเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ราคา 280,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะคะลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะผ่อนสูงสุดได้ถึง 72 งวด 6 ปีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Toyota Vios นะคะสีขาว นะคะออปชั่นค่อนข้างครบทีเดียวนะคะลูกค้าที่สนใจอยู่ตอนนี้นะคะลูกค้าราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะราคาไม่เกิน 300,000 บาทจับต้องได้ง่าย สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับรายละเอียดลูกค้าที่อยากผ่อนไม่เกินนะคะอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทนะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Vios นะคะพร้อมด้วยชุดแต่งพร้อมด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้จะได้เป็นรถปี 2013 นะคะ สีขาวคันนี้ได้เป็นสีขาวปี 2013 นะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 200,000 ขออภัยค่ะ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 180,000 นะคะ 180,000 กิโลเมตร รถสวยเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีการติดแก๊สนะคะ รถใช้มือเดียวนะคะ สภาพรถนะคะ ไม่เคยมีการชน ขออนุญาตพามาชมนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างค่ะ จะคล้ายๆเมื่อกี้นะคะ คันแรกเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังดำแดง นะคะดำแดงเลยนะคะ มีในส่วนของจอมาให้ด้วย นะคะ ได้เป็นปี 2013 นะคะ คันนี้ จะออกคล้ายๆคันนี้ก็จะออกเป็นโทนดำแดงแต่งมาคล้ายๆ TRD นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ออปชั่นแบบนี้นะคะ ผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามมาหาปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ รับประกันรถไม่เคยมีประวัติการชนแน่นอนในส่วนตรงนี้รับประกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ พาชมนะคะ ในส่วนของ ด้านหลังกันนิดนึงนะคะ คันนี้ก็รองรับในส่วนของนะคะ คันนี้ก็จะรองรับนะคะในส่วนของ เติมน้ำมัน 9195 ได้ปกติเลยนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน 1,500 ซีซี นะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ แต่งชุดแต่ง ในส่วนของสเกิร์ต ด้านหน้ามานะคะ แล้วก็ ใส่ปลายท่อมาแล้วก็มีส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะสำหรับ Vios คันนี้ปี 2013 ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะคะสำหรับ Vios คันนี้ค่ะ ผ่อนสบายสบายแบบนี้นะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ ทั้งสองคันที่รีวิวมานะคะ รายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมนะคะ ระยะการใช้งานมือเดียวนะคะ ในส่วนของสภาพรถไม่เคยมีประวัติการชนมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ ลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่บ้านลูกค้าก็ดูรีวิวนี้แล้วก็สามารถนะคะ ติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ 0641462466 ค่ะนะคะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดการ ใช้เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ใช้อะไรบ้าง นะคะ บริการสอบถามข้อมูลในการจัดไฟแนนซ์หรือว่านะคะ สอบถามข้อมูลค่างวดรายละเอียดต่างๆนะคะ สอบถามเส้นทางก็สามารถติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะนะคะ รับสายตลอดนะคะ 0641462466 ค่ะ วันนี้เรามานำเสนอนะคะในส่วนของรถนะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาท นะคะ บอกได้เลยว่าหลาย ๆ ท่านกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ตอนนี้มาชมรีวิวนี้นะคะ แล้วก็แอดไลน์สอบถามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เพื่อจะมาอัปเดตรถสวย ๆ ราคาสุดพิเศษแบบนี้นะคะ หายากมาก ๆ ราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ มาดูรถให้ชอบให้ชื่นใจกันเลยนะคะ แล้วก็บริษัทของเราบริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดทำการ ลูกค้าสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ จะนะคะ อยู่ที่ประจำอยู่ที่นี่นะคะ เจอกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามกันได้เลยค่ะนะคะ เข้ามาดูรถก็ติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวคันต่อไปกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นนิสสันอเมร่านะคะคันนี้เป็นนิสสันอเมร่านะคะ ราคาสวยๆ รถสวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษไม่เกิน 300,000 บาทแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้มารีวิวออปชั่นเด็ดๆ รถสวยๆ สภาพดีๆนะคะ ไม่ใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็ได้รถปีใหม่ๆนะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาท วันนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มองหารถราคาไม่เกิน 300,000 บาทกันเลยนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มารีวิววันนี้นะคะ รถยังไม่ได้ทำการ นะคะ ยังไม่ได้ทำสปารถนะคะ ยังไม่ได้ทำสปารถนะคะ ก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ บอกได้เลยว่ารถของเราสวยทุกคันแน่นอนในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นนะคะนิสสันอเมร่านะคะ เป็นตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เป็น 1.2 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะสำหรับภายในออปชันก็ค่อนข้างครบกันเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นรถเข้าใหม่เราปรับสภาพรถนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับท่านใดที่นะคะกำลังมองหาอีโคคาร์นะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาท ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับนิสสันอเมร่าคันนี้ ระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้ารอบคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ ระยะการใช้งานก็นะคะ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ภายในนะคะค่อนข้าง กว้างเลยนะคะ สำหรับนะคะนิสสันอเมร่าคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2012 ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งราคา 2-3 แสนบาทนะคะ แนะนำเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ได้เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ ยอดประหยัดเลยนะคะสำหรับใครที่มองหานิสสันอเมร่าอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ รายละเอียดนะคะค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับใครที่มองหารถนิสสันอเมร่าอยู่นะคะติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่เกิน3 วันแน่นอนนะคะติดจองแน่นอนนะคะกับราคาสุดพิเศษแบบนี้นะคะนิสสันอเมร่าค่ะเดี๋ยวคันถัดไปกันเลยค่ะเรามาพบกับนะคะ Suzuki Swift นะคะได้รถปีใหม่นะคะใครที่อยากได้รถปีใหม่ขึ้นมานิดนึงนะคะคันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ 1.2 GL นะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ค่ะเป็นรถปี 2016 ค่ะราคาเสนอขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะได้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินด้วยนะคะสำหรับวัยรุ่น ท่านใดนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะรถสีน้ำเงินนะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 0641462466 ค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะคันนี้รายละเอียดออปชั่นเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะ Suzuki Swift คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจ รีโมทกันเลยนะคะกุญแจรีโมทนะคะคันนี้ เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ ออปชันรายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจมากๆค่ะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ไมล์เพียงแค่ 91,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะได้เป็นรถปี 2016 ด้วย นะคะสำหรับนะคะ Suzuki Swift คันนี้ค่ะรับประกันรถไม่มีประวัติการชนนะคะรถสวยเดิมๆมีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 0641462466 ค่ะได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู นะคะแฮชแบ็ก5ประตูเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะรถเล็กๆแบบนี้นะคะกระทัดรัดราคาอยู่ที่299 299นะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ รถ5ประตูแบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าคล่องตัวแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่ นะคะที่ชอบใช้ งาน นะคะขับว่องไวนะคะสำหรับรถแบบนี้นะคะค่อนข้างประหยัดมากๆนะคะได้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี รถสวยเดิมๆนะคะไม่มีประวัติการชนระยะการใช้งาน นะคะน้อยนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ติดต่อสอบถามได้ปุ้ยที่ปุ้ยได้ตลอดค่ะ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ มาเจอกันที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ แล้วก็รถราคาน่าใช้แบบนี้นะคะ รถปีใหม่ๆนะคะ ไมล์น้อยเราก็มีให้นะคะ ลูกค้าซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพก็สามารถนะคะ จัดไฟแนนซ์ที่บ้านได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูรถก็สามารถดำเนินการที่บริษัทของเราได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าจะพบกับรถคันไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ